สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะ น้องบิเดียสวัสดีค่ะก่อน เอาทุจ้าสวยๆกับหลุมมือไหว้ยังไงคะ
จ้า
เอามือมือไหว้ยังไง ทุจ้าสวยๆก่อน เออกำลังกินแครอทอยู่ค่ะ บอกบอกแม่ว่าขอกินแครอทได้ไหม วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคะ วันนี้กิ๊บจะมาทำผัดไทยไก่ค่ะ ไอได้อกไก่มาค่ะ ให้โรเบิร์ตค่ะ เออผัดไทยไก่แล้วก็นี่ค่ะ เส้นก็ลวกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นแห้งค่ะเนาะแล้วก็จะจะมาทำลาบเห็ดค่ะ กิบได้เห็ดเอ่อชิชิเมจิมาค่ะ สีขาวแล้วก็สีน้ำตาลค่ะเนาะแล้วก็อันนี้เป็นเห็ด อะไรนะนางรมหลวงค่ะ ผสมกันค่ะเออเดี๋ยวจะลาบเห็ดให้บิเดียกินค่ะวันนี้ ของบิเดียต้มอันนี้ค่ะ ของบิเดียต้มตีนไก่ค่ะ เอ๊ะใกล้กัน เนี่ย อันนี้เป็นต้มตีนไก่ค่ะ ให้น้องบิเดียค่ะ
จับอันนี้
จะโตทำต้มเส้นนั่นแหละค่ะ แต่ไม่รู้นางจะกินเส้นหรือเปล่าก็เลยยังไม่เอาเส้นใส่ค่ะ ให้ เอาแต่ไก่ใส่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ไอถั่วงอกกินได้อยู่ เดี๋ยวเห็ดลวกก่อน เดี๋ยวจะลวกเห็ดก่อนค่ะ
ดู
เอาใส่นี่
ดิ
ระวังระวัง เห็ดไปลวกก่อนบิเดีย เออแล้วก็จะผัดไทยไก่นี่แหละค่ะง่ายๆวันนี้ ลวกเห็ดให้สุกก่อนค่ะ เดี๋ยวผัดไทยไปด้วยเลยค่ะ ผัดไทยอกไก่ค่ะ วันนี้ไม่มีกุ้งเลย ก็เลยผัดอกไก่ให้โรเบิร์ตค่ะ เดี๋ยวผัดไก่ให้สุกก่อนค่ะ อร่อย <laughs> บิเดียดูทำอะไรเดี๋ยวโชว์คุณลุงคุณป้าที่เล็บมืออ่ะ <laughs> เอาหอมไปใส่หมดแล้วค่ะ
อันนี้
อันนั้นเอาไว้ใส่ผัดไทยให้ป๊าป๊าลูก โอ้ กินแตงกวากับไอ้แครอทหมดแล้วทีนี้กระต่าย ใส่แครอทก่อนค่ะ ใส่ผักนิดนึง
มาม่าขอใส่อันนี้ได้ไหม
ไข่เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังมันยังไม่สุกวิเดียไข่มันจะไอ้นั่นนะเดี๋ยวมันจะแตกนะลูก ระวังมันแตกโอ้ยเห็ดของเราก็เดี๋ยวรอให้สุกอีกนิดนึงก่อนค่ะเนาะ น้ำกำลังเดือดเลย ตีนไก่บิเดียก็ใกล้จะเปื่อยแล้วล่ะค่ะ ต้มตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่เปื่อยดีก็เลยมา ต้มอีกรอบหนึ่งค่ะ ใส่ไข่สองฟองค่ะ น้องบิเดียมา
We go bubble, we go bubble one.
เอามาให้ป๊าป๊าใส่ สอง
Nee, wacht, ik kan het wel.
ไม่มันเร็ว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 มันจะไม่สุกโอ้ย นางอยากทำค่ะ หนึ่งดูดูดู ไปกันเออ ระวังถั่วงอกเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังลูก เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
ไม่
แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวรอให้ไข่เราสุกก่อน เอามาเอาชามมาใส่ ถือดีๆนะห้ามให้หก เดี๋ยวเราจะไปลาบเห็ดกินวันนี้ นี่บิเดียจะกินเป็นหรือเปล่า
อ้า
เดี๋ยวรอก่อนมันร้อนค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผัดไทยก่อน ไข่เราก็สุกแล้ว บิเดียเอาเส้นมา เอาเส้นมาให้หน่อย
เล่น
โอเค นี่ ผัดไทยของป๊าป๊าจะสุกก่อนเรา เส้นใส่ก่อนค่ะ ใส่ซอสก่อนค่ะ
Papa, jij bent een jongen. Je gaat niet naar binnen.
ป๊าป๊าอิสยงอ่ะ
Ja.
โอ้เฮลคุดอันนี้เป็นซอสไอ ผัดไทยของโรโบค่ะ พี่ก็ใช้ซอสนี้แหละค่ะผัดให้โรเบิร์ตตลอดค่ะ หกหมดแล้ว แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะเพราะว่า ซอสมันหวานนิดนึงค่ะ นี่ เรียวถั่วงอกให้หน่อย อยากใส่
Mama, help me.
โอเค
Help me.
เอาใส่ต้นใบหอมแล้วก็ถั่วงอกเลย เรียบร้อยเออ อุ้ยพี่ยายจะกินผัดไทยไหมเนาะ
ไม่กินผัดไทย
กินกินอะไรอ่ะ
กินผัก
ค่ะเดี๋ยวผัดให้ถั่วงอกสลดนิดนึงก็โอเคแล้วเดี๋ยวชิมก่อนค่ะเอฟพันคู่ก่อน
Wie is winner?
อร่อยพอ ดีแล้วค่ะ
Wie is winner?
อะไรพี่เดียว
Wie is de winner?
เดี๋ยวหาฝาปิดก่อน
Wie is de winner?
เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เนาะจะเย็น ต้องเอาฝาปิดก่อนค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะผัดไทยอกไก่ของเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลาบเห็ดค่ะเอาใส่น้ำปลาก่อนเลยพี่เดียว น้ำปลานิดนึงเอาคนคนพี่เดียวคนเข้าใจคำว่าคนไหม
I
เออเดี๋ยว ใส่ปลาร้าก่อนนิดนึงคือโล่งไหลเลย <laughs> แล้วก็มะนาวเอาพริกลืมเอามา
Mama, zet hem.
อ่ะหนูบีบบีบมะนาวก่อนเอามาไปเอาพริกก่อน บีบบีบลงไป ลืมเอาพริกมาค่ะ บีบยัก เออแล้วก็นี่ใส่ใส่พริก พริกป่นด้วย
Wow.
บีเดียจะจามปะ เออโอเคคนคนเข้าใจคำว่าคนไหม รั่วเรินรั่วเริน เออนั่นแหละ ทำไมน้ำมะนาวมันไม่ออกเลยพี่เดียว นี่ แม่นี่แหละค่ะจะจามจริง <laughs> ใส่อะไรบ้างแล้วชูรสใส่ยัง
Mama จำเลย
มาม่าจามเลย <laughs> หัว ต้องใส่ผงนัวด้วยพี่เดียมถึงจะแซ่บ พอแล้วพอแล้วมันจะนัวเกินไป
Maar dat is niet meer wit.
เชื่อไหนมาม่าขอคนหน่อย เฮ้ยเนี่ยค่ะเอ๊ะฝึกใกล้กัน เราใส่ข้าวคั่วเข้าไปก็แซ่บแล้วชิมก่อนค่ะเอฟเป็นกูดก่อน
Mama เจ็บ Mama น้องเจ็บเจ็บ เจ็บ
ว้าวเอ็กกับบีเดียเล็กก่อนใส่น้ำปลานิดนึงแซ่บเลยลูก พอแล้วพอแล้ว
Water.
ดูเลยเลย
อันขอ
ข้าวคั่ว
ขอทำได้ไหม
โอ้ย
ขอทำได้ไหม
ได้ค่ะเอาใส่เลยลูก ได้กันเอ็นดูมา สุ
Nee, ik wil zelf meer klein.
สุ อย่าดูมา อืม เอาอีก เอาพอก่อนพอก่อน พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะเยอะไปลูกมันจะไม่อร่อยเออ เอาคน
ไม่ค่อยคน
คน โอ้ยขออภัยค่ะทุกคน บีเดียไม่จามเลยอ่ะบีเดียไม่ฮักชิวเลยเนาะ แล้วก็น้องใส่นี่ค่ะ
Mama น้องวิดีโอเจ็บ
เจ็บมือแล้วลูก จุ๊บหายยัง เอาใส่หอมแขกแล้วก็ใบหอมเข้าไปค่ะ เออนี่แหละแล้วก็เรียบร้อยแล้วค่ะทีนี้ลาบเห็ดของเราอ่ะคน อืม ถ้าคนโอ้ยสีเหลียวปะเนาะ
อันนี้คือผัดไก่
อันนี้คือผัดอะไรลาบเห็ด
ลาเผ็ดขอทำได้ไหม
ลาบเห็ดชิเมจิ
มันเผ็ดไหม
เผ็ดอยู่ลูกไก่เดี๋ยวออกมา
ได้อย่าไม่ต้อง
เอาเอาเอาทำเองเอาเร็วๆเทเดี๋ยวผัดไทยของป๊าป๊ามันจะไอ้นี่ค่ะ ผัดไทยมันจะไอ้ มันจะหกมาเสร็จแล้วลูกๆเก่งๆจังเลยผัดไทยมันจะเย็น
ขอทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ชอบตุน
เย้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 
ไม่ชอบตุน
โอเค เอามามาเทเท เทก่อนเทก่อนเรียบร้อยแล้วค่ะผัดเออไอ้ลาบเห็ดของเราไก่อุ้ยชิดแอเล็กก็เอาค่ะได้ก่อน เทก่อนค่ะทีนี้ บีเดียอย่าเอามาใกล้มันโดนเงา ไม่เห็น
Mama lekker warm.
โอ้ยเล็ก กว่า
Papa, hier lekker warm. Mama, hier is lekker warm.
เรียบร้อย ค่ะลาบ
Papa, kijk daar, hier is lekker warm.
เห็ด
Wow! ขอเอาขอเอาไอ Mama, mag ik, oh, mag ik ook ei?
ย่าอันนี้ตีนไก่ของบีเดียให้เยอะๆเลยค่ะ อ้าวอันนี้ ต้มตีนไก่นางบอกว่าไม่เอาเส้นค่ะเอาข้าวโอเคจัดไปค่ะเดี๋ยวกิฟเอาไปซดสัก หน่อยก่อนค่ะ แม่เอานิดเดียวพอแล้วค่ะ เออป๊าป๊าเอาไหมป๊าป๊าวิวอย่าโอ๊ก
Zonder, zonder voeten. Without feet.
ป๊าป๊าไม่เอาตีนค่ะไม่เอาตีนก็ไม่ได้กินค่ะมีแต่น้ำ
Apoetien.
มีเดียใกล้ ของป๊าป๊านี่ผัดไทย โอเค เดี๋ยวใกล้กัน
Papa, kijken.
โอ้ บิเดียไม่ดูเลย ใกล้กัน นี่เทหมดเลยค่ะให้โรเบิร์ตโอ้โหจานใหญ่มาก
Ja.
เรียบร้อยค่ะผัดไทยไก่ของเรา aan tafel มาค่ะทุกคนมาทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้มีซุปเห็ดค่ะซุปเห็ดชิเมจิกับ เห็ดอะไรคะเห็ดไอนางรมหลวงแล้วก็นี่ค่ะต้มตีนไก่บิเดียแล้วก็ผัดไทยไก่ของป๊าป๊าโรเบิร์ตค่ะนี่เป็นถั่วลิสงค่ะกิฟตำเรียบร้อยแล้ว
มันยังตายก็ไม่
เออให้ตามใจชอบค่ะอยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย เอา smakelijk eten ค่ะอันนี้
Smakelijk eten.
เอาเอาเอาไข่ใส่
Sawadee krap.
เอาไข่ใส่ไหมเออน้ำปลาใส่ไข่ไหม ใส่ข้าวหรือใส่ไข่ใส่แต่ข้าวเหรอ
ใช่เขา
โอเคนางบอกว่าไม่เอาวุ้นเส้นค่ะ คิดว่าจะลวกวุ้นเส้นใส่ให้ กินกับไอ้นี่หน่อย กินกับข้าวหน่อย ไปกินกับต้ม ตีนไก่หน่อยต้มเส้นใส่ตีนไก่หน่อยค่ะ นางไม่เอา โอ้เก่งมากเลยลูกเดี๋ยวมาตักตีนไก่ให้มันร้อนไหม เล็กเกินไหมป้าป่า
Aroi.
อร่อยอร่อย
Mm.
กินเยอะๆเลย
Ja.
อืม เอาช้อนใครนี่อันนี้ของมาม่าลืม นี่ของบิเดียโอ้บิเดียเอานี้ก็ได้ โอ้ กินแต่ไข่ขาว กินไข่แดงด้วยนะ
อืม
เดี๋ยวไข่แดงมาให้แม่ค่ะ นะ <laughs> Dankjewel นี่ป้าป่าเฮ้ยอะไรเกิดได้ดิ
Nee.
Wil je ook wel?
โอ้นี่เรดบูป้า
Mama wil again water.
ว้าจะอยู่ไหนแล้วลูก
Mama wil gewoon water.
อย่ากินน้ำก่อน ไม่กินไข่แดงเลยกินแต่ไข่ขาว
Oh,
อืม
lekker, lekker, lekker.
Lekker.
Mag, mag ik
อื
Yummy.
nog een
ม
Oei.
อืม
Nee, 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 nee.
Nee, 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 nee.
ขออภัย ค่ะอืม ปลาลาบเห็ด
Hallo, papa. Ik ben Lydia.
Hallo.
Hallo.
Zijn dat jouw voeten?
เดี๋ยว
Dat zijn mijn voeten.
มีเดียกินแล้วกระดูกใส่นี่ ปลาลาบเห็ดแซ่บก็แซ่บ แซ่บคักวิเดียเอ้ย อืม วิเดียเอาแครอทไหม
Wow, ใช่
โดนพริกแล้ว เดี๋ยวหักออกมันโดนพริก อันนี้ไม่โดน แตงกวาไหม
อือฮึ
นึกว่าอิ่มไปแล้ว แก๊สประกันสี่ค่ะตอนนี้
อืม
ไม่เป็นไรลูก
ดู
ไม่เป็นไร ลูกค่อยเอาหน่อย
Bidia, wat heb je gedaan vandaag?
บอกป๊าป๊าที่ทำอะไรวันนี้อยู่บ้าน ป๊าป๊าลืมโทรศัพท์ค่ะป๊าป๊า is telefoon vergeten ทั้งวัน ยิบส่งข้อความไปโทรไปแล้วเอ้ยทำไมไม่รับสายที่ไหนได้วางอยู่ที่โซฟาลืมเปิดเสียงอีก
Lekker rustig.
ช่วงนี้แก๊สประกันสิ ปิดเรียนสองอาทิตย์ค่ะ
Telefoon. Telefoon heeft, heeft ook kerstvakantie.
วี
Telefoon.
โทรศัพท์ก็มีวันหยุดโรบอทบอก ดีแล้วแหละจะได้เล็กกับรุสเตอร์ จะได้ไม่ต้องดูแต่โทรศัพท์ค่ะเนาะ ตอนนี้พากัน <laughs> สมัยนี้ดูแต่โทรศัพท์โอ้ยกว่าจะนอนได้ค่ะบางวัน กิฟก็ติดโทรศัพท์เหมือนกันค่ะ พยายามก่อนนอนไม่ดูโทรศัพท์ ไม่ดูก็นอนไม่หลับอีก <laughs> ต้องดูข่าวดูนั่นดูนี่อีก อืมลาบเห็ด เห็นเขาทำค่ะอยากกินตั้งนานแต่ไม่เคยลาบเลย ไม่แต่อยากกินพอดีไป โตโก้กับบิเดียค่ะไปเห็นเห็ดก็เลยซื้อมาลาบเลย แล้วก็ได้ตีนไก่มาให้บิเดียค่ะ <laughs> ไม่พูดไม่จาเลยนะบิเดียอร่อยไหมลูก บอกคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี หน่อยอร่อยไหมคะ ยกนิ้วให้หม่าม้าไหม ไม่ไม่มีเวลาคุยค่ะแทะตีนไก่
Lekker? Aroy?
เฟลคอลลาเจน คอลลาเจนเยอะบิเดีย อืม
Waar zijn de sokken van de kip?
Zij vind ik ook.
De kip houdt niet van sokken? Nee, sokken stinken toch dus.
Eeuw.
Eeuw.
Stinkende sok.
ไก่ไม่ชอบใส่ถุงเท้าเลยป๊าป๊าเถอะ
Misschien heb hij er waarom en misschien met het veel geroken heel hard.
อืม น้องไม่เดียวข้าว
Mama niet.
เดี๋ยวมาม่าต้องเอาเอาผ้าเปียกลูกอย่าอ้ำอ้ำก่อนเออ
ทำไมจะเอาไข่อันนี้
กินเลย ต้มให้บิเดียแหละสองฟองอ่ะ กินไข่แดงด้วยหน่อยกินแต่ไข่ขาว อืม เดี๋ยวช่วงวัน คริสต์มาสจะมีเออเขาแสดงอะไรในเมืองไม่รู้ค่ะ จะพากันไปดูอยู่คุณป้าเฮเลนบอกว่าจะ ปีนี้ว่าจะมา ร่วมฉลองวันคริสต์มาสด้วยค่ะ ส่งข้อความไปเชิญแล้ว มาเล่นกับบิเดีย หืม บิเดีย Tante Helen komt ook hè, op kerstdagen.
Vind je dat leuk?
พา Tante Helen ไปดูไอ้เขาโชว์ในเมืองอะ อย่ามายุ่งกับฉัน <laughs> Niet met mij bemoeien nu. Ik ga eten, lekker eten.
Mm.
Hm?
Normaal je hebt varkenssalade, nu
Salade
mushroom, mushroom, mushroom salade.
salade กินเจค่ะวันนี้กินเจอืมแต่มีตีนไก่ด้วย เจยังไงโหอย่างเปื่อยเลยนะพี่เดียตีนไก่ Gezond hè?
Ja?
Vandaag. Ja. เพื่อสุขภาพ เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ
Mm.
ซื้อมาให้วิเดียโลนึงเลยตีนไก่อะน้องวิเดีย เห็ดนี่ก็เหลืออีกค่ะ ซื้อมาเขาขายไอ้ถูกไอ้แพ็คเล็กๆค่ะ แพ็คละแปดสิบบาท แล้วแต่ว่าเห็ดไอ้นางนางรมหลวงเนี่ยแพงหน่อยค่ะ แพ็คละร้อยเลย เดี๋ยวไอ้เก็บไว้ผัดผักให้ป๊าป๊าโรเบิร์ต ชอบกิน
Hm?
Deze heb ik nog in de koelkast. Ik bewaar voor jou met ผัดผัก
Oh. Oh, lekker.
Voor ผัดผัก is lekker. อือหือเช็ดมือหน่อยลูกนะแล้วค่อยไปต่อ เริ่มใหม่อืมน้องต้องเอาข้าวใส่นิดนึงนะลูก กับน้ำไหมนี่ไหม น้ำไก่ไหมจบ
Nee,
ทำไม อ่ะ
ik vind niet lekker. Dat hoort niet hetzelfde.
เดี๋ยวมาจะเสียใจนะมาหุงข้าวให้หนูกินคำนึงได้ไหมลูก
Dan word ik dood.
เอ้า
Dan,
Mm.
จะโดดอะไร
dan, ga, dan ga ik slapen zo.
โอ้
Abidia, wil je ook kip van papa?
ไม่กินข้าวเดี๋ยวฉันจะตายพะ
Deze?
Ja.
นะ
Proeven?
โอ้ย ใครพากิน
Nee, dank je. Ik lust niet veel deze.
ข้าวแล้วตายไปเดียว กินแล้วมีแต่โตนะมันไม่ตายหรอกกินข้าวเอาไปอ้ำ
Kip.
ถ้าเออถ้าไก่ไม่หมดไม่กิน
Kipfilet.
Kippie.
ข้าวแล้วกันเนี่ย ต้องกินตีนไก่ให้หมดก่อน
Video.
Wie poep de pa eten.
เดี๋ยวลาบอีกค่ะลาบอีกแน่นอน อย่างแซ่บเลยค่ะ กิ๊บก็ไม่เคยลาบค่ะ ครั้งแรกเลยค่ะเนี่ย เคยทำแต่เห็ดเข็มทองอะไรนะ ยำเห็ดเข็มทองหรือเปล่าคะหรือลาบเห็ดเข็มทองก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แต่เห็ดชิเมจินี่ยังไม่เคยลาบค่ะ ใส่ข้าวคั่วเข้าไปหอมขนาดเลย
Zit er een stukje in, Bidia?
หนูไม่ใส่ข้าวหนูกินแต่ตีนไก่มันก็ไม่อิ่มแล้ว ไข่แดงก็ไม่กินกินแต่ไข่ขาว ถ้าหิวข้าวก็กินกล้วยด้วยตอนเย็นอะไม่ทำอะไรให้กินแล้ว
Bied je ook een beetje groente eten? Hm?
กินไหมผักป๊าป๊าบอกให้กินผัก เมื่อคืนแปรงฟันจะนอนแล้ว เมื่อวานหนูหิวข้าวโอ้ได้ลงมากินข้าวอีกแล้วกันอบอบมาค่ะ ได้กินขนมปังค่ะตอนเย็นนั่ง ช่วงนี้หน้าหนาวค่ะเนาะร่างกายเราต้องการพลังงานเยอะค่ะ กินข้าวนิดเดียวเนี่ยถ้านอนช้านี่ต้องกินรอบสองอีก <laughs> หิว
Oh, was een tissue gevallen?
หืม
Ja.
เรียนไหม Ik denk ik heb dat voor jou.
Mhm.
Ik kwam spicy?
Nee.
Helemaal geen peper, no? ไม่มีพริกเลยค่ะไอซอส ผัดไทย แล้วเวลาแทะค่อยๆแทะทีละนิ้วค่ะ เป็น แทะจนหมดจนเกลี้ยงเลยนะพี่เดี๋ยวเนาะ กินตีนไก่อะ เก่งมากเลย
Ik bied je, ik bied,
ระวังระวังกระดูกมันเข้าคอ
ik bied je ook een beetje rijst?
อืมป๊าป๊ากินหมดแล้ว น้องสเนลอบ หิวข้าว
Ik heb trek.
อืม เพิ่งเลิกงานมาค่ะ กิ๊บก็เตรียมของถ่ายคลิปค่ะ ทั้งวัน ตื่นมาถ้าจะถ่ายคลิปกิ๊บก็เตรียมค่ะ จะทำเมนูอะไรมีอะไร ก็เตรียม อ่าอยากกินอะไรก็เตรียมค่ะเนาะเวลาถ่ายคลิป ทั้งวันละค่ะ กว่าจะเสร็จแต่ละคลิป <laughs> กว่าจะได้แต่ละคลิป <laughs> จนถึงตอนเย็นค่ะเนาะส่วนมากก็ถ่าย ห้าโมงเย็นค่ะ ทำอาหารเย็นนี่แหละค่ะ
Heb je vegetarisch vandaag?
Ja. เป็นไง
Wil je wat? Je mag wel wat kip van mij. Heel veel kip.
Nee, wil niet. <laughs> โรเบิร์ตบอกว่ากิน vegetarian Lekker hoor.
Mooi.
อืม ติดใจเลย เห็ดชิเมจินี่ลาบอร่อยจริงๆค่ะ เตรียมของแล้วก็เลี้ยงเด็กไปด้วยค่ะ ถ้าหยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำงานอีก พรุ่งนี้มาม่าไปทำงาน อืม ช่วงปิดเทอมเออช่วงปิดโรงเรียนเนี้ย วันอังคารเนี่ย ปกติโรเบิร์ตเข้าบ่ายโมงค่ะ วันอังคารพรุ่งนี้ โรเบิร์ตต้องเข้าบ่ายสองค่ะ เอ้ยบ่ายสามค่ะ เพราะว่ากิฟเลิกงานบ่ายสอง ก็จะเปลี่ยนกัน พอดีดีที่แกขอที่ทำงานได้ค่ะเนาะว่า ช่วงนี้เด็กปิดเทอม ไม่มีใครดูลูกให้ ก็ขอเข้าบ่ายสามพอดีกิฟกลับมาบ้านแกก็ไปทำงานค่ะ บ่ายสามเลิกสองทุ่ม เอาน้ำไหมลูก ป้ากินหมดเลย
Hm?
Heel goed.
Wat?
Eet heel goed. Ik ben trots.
Ja, ik heb trek, hè. Lange dag vandaag.
ดีใจ
Heel lang. Te lang.
Maar heb je genoeg of niet?
Ja.
วันนี้ทำงานนานค่ะ เลิกห้าโมงเย็นกว่าจะถึงบ้านก็เกือบหกโมงค่ะโรเบิร์ตห้าโมงครึ่งเออห้าโมงห้าโมงครึ่งห้าโมงสี่สิบ หืม รถรู้ใหญ่
Even dippen.
โอ้
Varang ting tong.
อืม แอกติงตองมาก ตัวจริงนี่ติงตองมากค่ะทุกคน
Mama ook.
มามาโอก กิ๊บก็เป็นคนติ้งตองเหมือนกันค่ะ พอๆกัน อือหือ เป็นไงกินไก่ไปเดียว กินหมดไหม หมดไหม ไม่มีเวลาพูด
Hè?
เงียบมากเงียบดีมากเลย Heel lekker rustig, maar met deze menu. Ze heeft geen tijd om te praten. เดี๋ยวต้มให้กินอีกเหลืออยู่ค่ะ ในหม้อเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้บีเดียกินอีก
Nou hadden we al mee, mee eh, naar school kunnen nemen voor kerstdiner. Wat is dat?
อืม โรเบิร์ตบอกว่าน่าจะทำไปเองน้องบิเดียตอนก่อนปิดช่วงเรียนค่ะ ปิดเรียนสองอาทิตย์เนี่ย คุณครูให้ทำเอ่ออะไรไปกินด้วยกันค่ะโรเบิร์ตบอกว่าน่าจะทำต้มตีนไก่ไปให้เด็กกิน <laughs> ให้ครูกินด้วย อืมมันก็เล็กเลยเหรอ
Verrassing.
อร่อยเลยล่ะ ถูกใจเลย หรือจะวิ่งหนีก็ไม่รู้ <laughs> ตกใจ คุณครูให้เอาตีนไก่ไปกินที่โรงเรียนไหมลูก ไปได้ไหม <laughs> เอาไปได้ไหมให้เพื่อนกินได้ไหม
ไม่ voor mij.
<laughs> ไม่ได้ให้ฉันสำหรับฉัน ทำไม
Is deze, deze voor papa? Nee?
ไม่ให้ป๊าป๊ากินเหรอ อยู่ในหม้อก็จะเยอะ นี่ของมามาก็ให้หนูก็ได้ เอาไหมป๊าป๊าไม่กล้ากินหรอกเขากลัว
Oh! <laughs>
ป๊าป๊ากลัวตีนไก่เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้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 มามาช่วยไหม เอาวางก่อน เอาวางก่อน วางก่อน เช็ดมือก่อนหรอกเออ
Voor Bidia.
อืม เอาค่อยกินใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจเรานะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Bye bye. สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บด้วยค่ะจุ๊บ <laughs> เอากินต่อค่ะ โอ้ให้หมดเลยนะ โอเคไหม
เรามากินข้าวไหม
กินอยู่แต่มันเผ็ดเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง